สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมี moment ความเอาจริงและดุดันของพี่เหลียงมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนสำหรับ moment นี้ของพี่เหลียงเนี่ยเริ่มจากอาทิตย์นี้เนี่ยต้องมีการแบ่งทีมนะเพื่อทำการแสดงคือพี่เหลียงให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยได้คุยกับหลิวจิ้น คือพี่เหลียงเนี่ยขอให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ทีมเดียวกับหลิวจิ้นได้ไหมแต่ว่าอาจารย์หลิวของเราเนี่ยตอบกลับมาว่าไม่ได้เหตุผลเพราะว่าพี่เหลียงเซินของเราเนี่ยนะ คือสูงเกินไป จากนั้นนะพี่เหลียงก็ไปคุยกับโทนี่แล้วก็บอกโทนี่ว่าพี่ขออยู่ทีมเดียวกับโทนี่ได้ไหมโทนี่ก็ตอบกลับมาว่าอย่าเลยพี่เพราะหัวพี่เนี่ยมันเจิดจ้าเกินไป เดี๋ยวเขาจะไม่มองพวกผมโอ้โหน่าสงสารพี่เหลียงของเราจริงๆนะ จากนั้นเนี่ยเหล่าซือก็จะให้หาสมาชิกเข้าร่วมทีมนะโดยการที่เหล่าซือเนี่ยเขาจับฉลากขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นว่า โทนี่เนี่ยมีสิทธิ์เลือกสมาชิกเข้าร่วมทีมก่อน แต่กติกามีอยู่ว่าขณะที่เลือกทีมอ่ะถ้าเกิดว่าคนที่กำลังจะถูกเลือกเนี่ยเป็นคนที่เราคิดว่าเราอยากได้มาร่วมทีมมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะคัดค้านได้แต่ทำได้แค่เพียงครั้งเดียว จากนั้นนะการเลือกสมาชิกในทีมผู้เข้าแข่งขันนะก็มีต่อไปเรื่อยๆพี่เหลียงของเราก็รอแล้วรออีกนะยังไม่ได้เลือกกับเขาสักที จากนั้นนะคะเด็กฝึกคนนึงก็ได้เลือกหยางเยี่ยฮั่นเข้าไปร่วมทีม แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะเมื่อพี่เหลียงของเราเนี่ยลุกขึ้นแล้วก็บอกด้วยน้ำเสียงเอาจริงว่าอย่ามาแตะต้องเยี่ยฮั่นของฉัน
杨约翰，杨约翰。 No, no, don't touch my joint. 杨约翰，杨约翰。 No, no, don't touch my.
พี่เหลียงของเราเนี่ยใช้สิทธิ์คัดค้านที่มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวนะกับหยางเยี่ยฮั่นนะทุกคนแล้วพี่เหลียงก็บอกเยี่ยฮั่นว่านายเข้าใจนี่ฉันอยากจะบอกว่าหลายเพลงเนี่ยประทะที่หน้าตาแต่เพลงนี้ที่ฉันเลือกเนี่ยมันประทะที่จิตใจและโสตประสาท เป็นไงล่ะคะโอ้โหแอดมินฟังนะแอดมินยังคิดว่าแบบวันนี้พี่เหลียงคมสุดๆคมจริงๆแล้วพี่เหลียงยังบอกเยี่ยฮั่นอีกว่านายมีสิ่งที่อยากแสดงออกมาจริงๆและฉันจะแบ่ง part ของฉันให้นายและที่ฉันมารายการนี้เนี่ยฉันแค่ต้องการฝาก stage ดีๆไว้และจะไม่ร้องขอให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการเพียงแค่ stage ดีๆโอ้โหเป็นไงล่ะคะฟังแล้วนี่ป๋าสุดๆเลยอะแบบนี้นี่ต้องเรียกว่าระดับศิษย์พี่ใหญ่มาเองเลยนะทุกคนคือวันนี้เนี่ยพี่เหลียงของเราดูจริงจังและดุดันมากนะคะจาก part ก่อนๆน่ะที่รู้สึกว่าดูฮาๆนะ แต่พอมา part นี้เนี่ยโอ้โหพี่เหลียงดุดันขึ้นมาเนี่ยแอดว่า moment ที่พี่เหลียงดุดันเนี่ยดูมีเสน่ห์สุดๆไปเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบศิษย์พี่เหลียงของเรานะคะ ขอให้เข้ามาพูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะคะ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ